วางงานใหญ่ใช่ไหมคือหัวน้องทรายกับหัวเฮียบุ้ง แล้วก็ส่งแต่ละจุดไป น้องจะส่งไปแต่ละจุด อย่าง จุดสมุทรปราการก็ให้พี่วินเป็นคนประสานน้องๆจะมีทีมงานแต่ละจุด เพราะว่าอันเนี้ยที่ทำแอตแท็กทีมเสกของทุกคนมาคนนั้นก็เด็กทรายคนนี้ก็เด็กเฮียบุ้งคือจะมาเบ่งเอาแต่อันนี้อึ่งไม่รู้ว่าหัวคิดใครที่ทำขึ้นมาถ้ามีตัวนี้คือใช่ทีมงานน้องทรายค่ะแต่ถ้าไม่มีไม่ต้องฟังไม่ต้องแอบอ้างค่ะ
อ๋ออันนี้คือเราอยากจะทำเป็นสัญลักษณ์ให้ชัดเจนเพราะมันเกิดปัญหาอะไรมากป้าอึ่ง
ใช่บางคนมาเบ่งว่าเป็นเด็กน้องทรายนะเอาข้าว20กล่องเอาขนม20กล่องอะไรแบบเนี้ย พอทางหัวหน้าทีมโทรเช็คไม่มีคนของน้องทรายไม่ใช่ว่าคนของน้องทรายน้องทรายไม่ได้ส่งคนมาเอานู่นเอานี่ถ้าจะมีมาเอาของอย่างสมมุติว่าของโตโต้น้องทรายจะบอกเลยว่า100 คน50 คนอะไรแบบนี้
เอาไปให้ทีมมวลไอทีมการ์ดอะนะ
ใช่อย่างของไผ่ดาวดินอย่างเงี้ย ลุงวิน ทีมของไผ่ดาวดิน50 กล่อง100 กล่องอะไรแบบนี้น้องจะเป็นคนนั่นถ้าน้องไม่ทำแบบนี้เงินไงคะเงินจะไปตรงไหนตรงไหนไม่รู้ค่ะ
ตอนนี้เห็นชัดว่าอย่างที่แม่ยกเนี่ย ขนมคือจริงๆป้าอึ่งอยู่มาหลายม็อบเนาะ
ใช่ค่ะ
เรารู้จักเรารู้เราเจอกัน ถามความแตกต่างป้าอึ่งนิดนึงว่าของกินในม็อบของม็อบนักศึกษากับแต่ก่อนม็อบเสื้อแดงเนี่ยมันต่างกันไหม
อุ้ยของน้องทรายดีกว่าเยอะมากค่ะอันนี้ป้าอึ่งไม่เป็นไอ้พวกทวิตเตอร์อะไรไม่เป็นแต่ว่าน้องทรายทีมน้องทรายก็จะบอกว่าน้องๆชมอาหารดีอะไรแบบนี้ค่ะน้องทราย ทำดีมากค่ะทำดีมาก
แล้วก็คือเห็นไหมคือมันไม่เหมือนแบบสมัยก่อนที่เรากินข้าวกล่องข้าวกะเพราไข่เจียวหรือแก
อันนี้ก็มีข้าวกล่อง
แต่ว่าเนี่ยมีอย่างเงี้ยดังกิ้นเนี่ยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กินเพื่ออาหารเด็กๆไงใช่ไหมขนมวัยรุ่นอย่างเงี้ยใช่ไหมป้าอึ่ง
ใช่ค่ะ
อ๋อ ไหนดูโชว์ดิ
โชว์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 
โอ้โห
เอาเปิดโชว์เปิดโชว์เอาเดี๋ยวอ๋อเหมือนกันเหมือนกัน
เหมือนกัน อ๋อมันมีแบบ
คือที่เราทำมาอย่างเงี้ยเขาจะได้ไม่ต้องเลือกหยิบรสนั้นรสนี้คือเราจะแจกหมดเป็นกล่องกล่องเราก็จะเอากล่องใหม่มาเพิ่มหมดกล่องเราก็จะเอากล่องใหม่มาเพิ่มค่ะที่เราไม่ได้เอาหลายๆรสรวมกัน
แล้วก็เราก็จะมาถึงก่อนด้วย
ใช่ค่ะเพราะว่ารถอาหารหาที่จอดยากมากอย่างที่ไป อะไรนะ อะไรที่ไปเมื่อ2 วันเนี้ย ลืมเยอรมันสถานทูตเยอรมันได้ที่จอดแล้วตำรวจบล็อกไว้ให้เรียบร้อยแล้วแต่คิดว่าน้องจะแกงโฮะไงคะก็เลยต้องย้อนกลับมาอีก
นี่ทีมแม่ยกยังกลัวถูกแกงยังกลัวถูกแกงด้วยเหรอทีมแม่ยกเนี่ย
ไม่ คือที่ทีมแม่ครัวกลัวเนี่ยกลัวอาหารบนรถมีกลิ่นเราไม่อยากให้คนติว่าอุ้ยของพี่ทรายมีกลิ่นอะไรแบบนี้เราทำมาพอมีมวลชนเราแจกได้เราอยากแจกเลยค่ะไม่อยากให้อาหารของเรามีปัญหา
มีขนมมีน้ำมีอะไรเนาะ
ค่ะ มีน้ำข้างหน้าก็ของน้องทรายค่ะ
อ๋อของน้องทรายนี่ทีมงานเห็นเสื้อเห็นแบบนี้มาหาได้เลย
จ้าของน้องทรายจ้า ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ตัวจริง
ใช่ค่ะ
เสียงจริง
ไม่ต้องบอกว่า
ถ้าตั้งโรงครัวก็อยู่ตล้อดค่ะ
ปาพี่ทรายให้มาเอาเท่านั้นเท่านี้ไม่ต้องอ้างค่ะ
นี่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องตั้งโรงครัวแล้วเนาะใช่ไหม
เออไม่ตั้งก็ทำอย่างเงี้ยเพราะว่า
ไม่ถ้าตั้ง เมื่อวันที่14 15น้องทรายเสียหายหลายแสนค่ะ
ไม่มันไม่ได้ปักหลักไงถ้าปักหลักก็โอเคเราตั้งโรงครัวถ้าปักหลัก
ของสดเกือบ 200,000 เราคิดว่าปักหลักแล้วไม่มีปัญหาไงแต่ว่าเขาสลายเราเช้ามืด ข้าวของสดๆเสียหายมากใช่ค่ะหมูเป็น200-300 โลนะไก่เป็น200-300 โลวันที่14 15นะคะ ไม่ได้อะไรกลับมาเลย กาแฟเป็น2-3 หมื่นซองของเราอ่ะจ้ะ ไม่ใช่ของเราของน้องทราย <laughs> เคย
เรารับช่วงมา
เดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อยขอถ่ายรูปหน่อย